F4 THAILAND สร้างปรากฏการณ์ดังกระหึ่มโซเชียลทั่วโลก ผ่านพ้นไปแล้วกับความ fulfill ขั้นสุดที่กลายเป็นกระแส Talk of the Town สร้างปรากฏการณ์ดังกระหึ่มโซเชียลทั่วโลก เมื่อ จี เอ็ม เอ็ม ได้จัดงาน F4 THAILAND หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower First Premium พาแฟนๆ ผู้โชคดีกว่า สี่ร้อย กว่าชีวิต มาประเดิมความฟินกับการดูรอบแรกของซีรีส์ฟอร์มยักษ์แห่งปี F4 THAILAND หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower ไปพร้อมกับทีมนักแสดงนำไบร์ทวชิรวิชญ์ วินเมธวิน ดิวจิรวัฒน์ นานิหิรัญกฤษ ตู่ต้นตะวัน พรีมชนิการ และผู้กำกับคนเก่ง โอปัฏฐาทองปาน ซึ่งบรรยากาศความตื่นเต้นภายในงานเริ่มต้นด้วยพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี เลโอ โซเซ เชิญทีมนักแสดงนำไบร์ทวิน ดิว นานิ ตูพรีม และผู้กำกับการแสดงขึ้นเวทีขอบคุณกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ หลังจากการปล่อยทีเซอร์ไป จนถึงการพูดคุยเบื้องหลังการถ่ายทำ ความทุ่มเทของทีมนักแสดง ที่กว่าจะมาเป็นผลงานระดับ masterpiece ทุกคนมีการทำการบ้านและเวิร์กช็อปกันอย่างหนัก กับโจทย์ยากที่ได้รับในครั้งนี้ เพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์ perfect ที่สุด จากนั้นก็ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมกับทีมงานนักแสดงและผู้ชมในโรงภาพยนตร์ ก่อนที่อะดรีนาลีนความฟินของทุกคนจะเริ่มปะทุขึ้นไปกับการชมความสนุกของ อี พี หนึ่ง พร้อมกัน ติดตามชมซีรีส์ F4 THAILAND หัวใจรักสี่ดวงดาว Boy Over Flower ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังฟรีที่แรกทางวิวเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที